เราไม่เคยคิดเลย ว่าจะได้มาเจอแคทอีกครั้ง ขอบคุณนะแคท ที่มาเป็นแฟนเรา
เราก็ขอบคุณโจ้เหมือนกันนะ เราโชคดีมากเลยที่ได้มาอยู่ด้วยกัน
เราจะได้อยู่ด้วยกันในบ้านหลังใหม่ของเรา แคทชอบบ้านหลังนี้ไหม โจว่าเราโชคดีมากเลยนะ ที่ได้บ้านหลังนี้มาแบบไม่น่าเชื่อ บ้านก็สวย ราคาก็ดี แต่แปลกจัง ทำไมไม่มีใครซื้อ
ใช่ เราโชคดีมากเลย แต่โจ้ว่าบ้านเรามีอะไรแปลกๆปะ
จะแปลกได้ไงแคท แม่เราเลือกให้เลยนะ
โจ้ไม่รู้สึกเลยเหรอ เสียงแปลกๆตอนกลางคืน บางทีก็มีอะไรไม่รู้มาแขวนอยู่หน้าบ้าน เขาชักไม่แน่ใจแล้วว่าเราโชคดี